I love music. I love music.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Music ยาฮู เข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ5โมงถึง6โมงเย็นนะครับคุณผู้ชมครับทางช่องบันเทิงเกินร้อย PSI 110 นะครับคุณผู้ชมครับรวมถึงกล่องรับสัญญาณทุกๆกล่องนะครับไม่ว่าคุณจะติดยี่ห้อใดอยู่เลข 110 ครับผม กดกันเข้ามาได้เลยนะครับความสนุกสนานความบันเทิงครบจบที่เดียวที่ช่องบันเทิงเกินร้อยสถานีเพลงเติมความสุขทุกเวลานะครับคุณผู้ชมครับเลิกงานมานะครับหลังอิงโซฟาไว้กดรีโมทกดมาเลยครับ110นะครับหรือใครที่เลื่อนโทรศัพท์มือถืออยู่คุณผู้ชมกำลังดู Facebook อยู่ใช่ไหมตอนนี้ ฟีดของ Facebook นั้นสามารถ move ลงมาได้แล้วนะครับเวลาเราจะดูถ่ายทอดสดหรือดูคลิปวิดีโออะไรต่างๆนั้นนะฮะคลิปวิดีโออาจจะ move ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลิงก์ที่ถ่ายทอดสดนะครับวิดีโอที่กำลังแพร่ภาพสดอยู่เราสามารถ move มันลงมาข้างล่างได้กดเลื่อนลงมาปุ๊บมันก็จะมาอยู่จอข้างล่างเล็กๆให้เราก็เลื่อนฟีดดูต่อไปกันเรื่อยๆได้นะครับฟังเพลงเพราะๆเลยนะครับที่แฟนเพจบันเทิงเกินร้อยนะครับคุณผู้ชมครับภาษาไทยนะจ๊ะภาษาไทยคุณผู้ชมพิมพ์เข้าไปเลยครับบันเทิงเกินร้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นกดขอเพลงกันมาได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับทักทายทักทายนะจ๊ะอ้าว mobile application ก็มีนะครับของ MVTV ครับคุณผู้ชมครับไปดาวน์โหลดกันได้เดินดาวน์โหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่ามี แขกศิลปินรับเชิญมาโปรโมทในรายการของเราด้วยนะครับนั่นก็คือคุณเพชรไดอารี่จากค่าย Container Record นะครับถ้าเกิดหลายคนคงจะจำได้นะครับมีศิลปินคนหนึ่งที่เคยมาเยี่ยมเยียนที่สตูดิโอของเราด้วยนั่นก็คือคุณบาสธินกรนะครับศิลปินหนุ่มรูปหล่อที่มีเสียงน้ำเสียงอันไพเราะมากๆเลยนะครับบาสธินกรถูกใจโปรดิวเซอร์ผมมากนะครับโปรดิวเซอร์ผมมันตัวอ้วนใหญ่ๆมันชอบผู้ชายล่ำๆนะครับผม <laughs> นะฮะก็ถูกใจเขามากเลยนะครับแล้ววันนี้มีอีกหนึ่งหนุ่มนะครับหนุ่มเพชรเดรี่จาก Container Record นะครับเขาจะมาโปรโมทบทเพลงอะไรแล้วนะครับสุดพิเศษนะครับ คนที่แสดงในมิวสิกวิดีโอของเขานี่เป็นใครกันบ้างเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในช่วงที่3นะครับช่วงนี้เราไปฟังเพลงเพราะๆกันก่อนเลยครับแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
I love music.
กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการ I Love Music ครับคุณผู้ชมครับผม ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ partner ของเราหน่อยนะครับอาร์มอมรเทพนะครับเขามีสัมภาษณ์ในศิลปินอีกเช่นเคยนะครับที่สโมสรลูกทุ่งนะครับคืนนี้นะครับ VJ อาร์มอมรเทพจะชวนพูดคุยกับศิลปินสาวสวยเสียงใสจากค่ายจิรวัฒน์แฟมิลี่นะครับน่าจะเป็นค่ายของอาจารย์ปุ้มเนาะอาจารย์ปุ้มจิรวัฒน์ปานพุ่มนะฮะ ชื่อคุณหนูนายลพัฒน์นะครับกับการเข้าสู่การเป็นศิลปินเต็มตัวพร้อมกับซิงเกิลแรกนะครับทนเจ็บเพราะรักเธอครับทำดนตรีใหม่ในเวอร์ชัน 2021 นะครับน่าจะเป็น recover เนาะแต่ทำดนตรีใหม่นะครับผมติดตามชมกันได้นะครับคุณผู้ชมที่แฟนเพจลูกทุ่งสเตชันนะครับ ลูกทุ่งสเตชันวันพฤหัสนี้ก็คือวันนี้เองครับทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มนะครับคุณผู้ชมไปกดไลค์กดแชร์กันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถพูดคุยและทักทายกับศิลปินผ่านทาง SMS ได้ด้วยนะครับ 4196333 นะครับส่ง SMS ไปพูดคุยได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม หนูนายลพัฒน์นะครับอาจารย์เน่ง <laughs> สับสนกัน อาจารย์เน่งนะครับจิรวัฒน์ปานพุ่มนะฮะโอเคครับยังไงก็ไปติดตามกันได้นะครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาพบกับศิลปินของค่าย Container Record ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปฟังเพลงครู่เดียวครับ
I love music.
บสึกความหัก ลบมาพักเอาผ้าเหลืองห่มใจ เจ้าผู้บินเซินแม่นสิไปทางใด อนุโมทนาน้องทั้งหลวงพี่นี่ว่างแล้ว
โอ้โหเอาปรบมือหน่อย
ว่างแล้ ว ขอแต่ละครั้งตีดังยาม
เสียงหวานเพราะมากๆเลยนะครับสำหรับศิลปินหนุ่มรูปงามที่จะเข้ามาพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับผมทางรายการ I Love Music ต้อนรับคุณเพชรไดอารี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีทุกคนครับ
คุณเพชรไดอารี่นะครับ
ถูกต้องครับผม
ครับผมอ้าวทักทายคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับคุณเพชร
สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ชมรายการอยู่นะครับแล้วก็พี่พิธีกรด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมเพชรไดอารี่ครับรายงานตัวครับ
ครับผมเพชรชื่อเล่นชื่อเพชรใช่ไหมครับ
ครับผม เพชรเลยครับ
ไดอารี่คือนามสกุลหรือเป็นฉายา
เป็นฉายาครับเป็นฉายา
หรือเป็นชื่อจริง เป็นฉายาฉายานี้คุณได้จากใดมาครับ
ฉายานี้ ผมทำค่ายเพลงเล็กๆของตัวเองด้วยครับชื่อค่ายเพลงไดอารี่อีสาน
อ๋อ
ครับเอาชื่อเพลงชื่อค่ายเพลงของตัวเองมาเป็นฉายาซะเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือก่อนหน้านี้ทำค่ายเพลงและตอนนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็มีปั้นเด็กๆที่รู้จักกันแถวแถวบ้านอะไรเงี้ยครับ
คุณเพชรอยู่แถวไหนครับเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับผม
โอ้อยู่บุรีรัมย์นะครับ
ครับ
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์เลยเนาะ
โดยกำเนิดเลยครับ
อ๋อนะครับแล้วตอนนี้มาอยู่ในสังกัดใหม่ใช่ไหมฮะเรียกสังกัดใหม่ได้ไหมหรือว่าเป็น partner กันระหว่าง Diary กับ Container Record
อ่าเรียกสังกัดใหม่เลยก็ได้ครับ
อ๋อเป็นสังกัดใหม่เลยเนาะ
ใช่ครับ
มาพบเจอกันได้ยังไงครับกับทางค่ายคอน อะไรนะ
คอนเทนเนอร์เรคคอร์ด
<laughs> คอนเทนเนอร์ <laughs> นะฮะ
ครับผม คือผมกับนายห้างครับว่าพี่แจ็คคือรู้จักกันมาก่อนทาง Facebook ครับ
อืม ครับ
ต้องเท้าความว่าผมเป็นคนไกด์เพลงอยู่ในกลุ่มนักแต่งเพลงของประเทศไทยอะครับก็ไกด์มาเยอะทีนี้พี่เขาก็มาติดตามผม
อ๋อ อืมอืมอืม
ครับก็ได้มีการทักทายพูดคุยกันแล้วทีนี้ พี่แจ็คเคยพับไทม์อะครับว่ามาร้องเพลงกับพี่บ้างไหมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ตอบอะไรไปครับ
นานมาหรือยังฮะนานมาหรือยัง
ทีนี้ โอ้ปีที่แล้วครับตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วอืม
ครับ
ครับผม
แล้วก็มาเจอเพลงหนึ่ง นะครับมาเจอเพลงหนึ่งที่เขาให้มาทำไกด์คือเพลงแพ้เป็นพระนี่แหละครับ
แพ้เป็นพระ
คือให้ผม
ที่เอามาเป็นซิงเกิลของตัวเองอยู่ทุกวันนี้นะ
ถูกต้องครับคือเขาให้ผมมาทำไกด์เพื่อจะเอาไปขาย
อ่าอ่า
ครับทีนี้เรารู้สึกว่ามันร้องแล้วมันชอบ มันใช่ไปซะทุกอย่างอะไรนี่ครับเขา
อืม
ก็บอกเขาก็มาเสนอขายผมด้วย
อ๋อ ครับ
ผมก็เลย เอาไปเสนอพี่แจ็คซะเลย คือไหนๆก็เคยทาบทามผมมาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยได้คุยกันครับดีลกัน
อ๋อ อ๋อที่มาเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
คือปกติแล้วเนี่ยเพชรก็เป็นคนทำไกด์แบบเหมือนรับอัดร้องรับทำ backing track ไกด์อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับอยู่แล้ว
เพื่อไปลงขายในกลุ่มนะผมเองก็เป็นคนอยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนกันนะฮะ
อ๋อครับผม
<laughs> เดี๋ยวขอลำโพงขึ้นด้วยครับขอลำโพงในสตูขึ้นด้วยเมื่อกี้มันเบาลง
น่าจะเคยเห็นผม
นะฮะ โอเคครับ คือ
ครับผม
เพชรอยู่ในกลุ่มนี้มานานหรือยังฮะ
เพิ่งอยู่เมื่อต้นปีก่อนเองครับ
อืม
ไม่นานครับไม่นาน
คือกลุ่มนี้เนี่ยมาบูมในช่วงโควิด
ใช่ครับ
เพราะ บางคนไม่รู้จะทำอะไรกันก็แต่งเพลงกันนี่แหละอะนะฮะเป็นตลาดที่ขายดีมากๆนะฮะ
ใช่ครับ
เพลงแพ้เป็นพระนี่ก็เลย มาเป็นซิงเกิลของตัวเองที่ค่าย Container Record เลย
ถูกต้องครับซิงเกิลแรกเลย
ในห้างแจ็คเขาฟังปุ๊บแล้วเขาปิ๊งเลยไหมแบบใช่เลยไหม
ใช่ครับคือจริงๆก่อนที่ผมจะส่งไปอ่ะ เขาฟังก่อนแล้วตอนนี้ผมลงอยู่ในกลุ่มเขาก็ชอบตรงกันนะครับนึกออกไหม
อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วมันตรงกันมันคลิกกัน
คือ ลงขายไปแล้วด้วย
ใช่ครับพี่เขาลงขายไปแล้วด้วย
โอ้
ใช่ครับ
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะถ้ามีในห้างคนไหน
เกือบ
<laughs> เสียบไปก่อนเนี่ยไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับผม
โอ้โหก็เลยออกมาชื่อว่าเป็นเพลงแพ้เป็นพระใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับในเพลงนี้
เนื้อหาจริงๆแล้วมันตีได้หลายความหมายมากครับคำว่าแพ้เป็นพระก็คือตรงๆก็คือ มันจะพูดถึงเสียใจจากความรัก
อืม
แล้วทำใจไม่ได้เสียใจฟูมฟายแล้วไปบวชอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าใน MV ของเราที่เราทำมันไม่ได้ไปความหมายอย่างนั้นอย่างเดียว
อ๋อ อ่า
เราเจาะลึกไปทางความรักของบุพการีของแม่หรือของการทำใจเรื่องอื่นๆให้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือเป็นรักที่ไม่มีขอบเขต นะฮะเป็นความรักบริสุทธิ์จริงๆที่มีให้กับทุกคนได้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับคือมันตีได้ ใช่ครับ ครับ
อืมแล้วทีนี้นะฮะเพลงนี้ใครเป็นคนแต่งนะเพลงนี้
พี่จัมโบ้คอร์ดดีครับอันนี้คือฉายาเขา
อืม นะครับแล้วก็
ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศถ้าจำไม่ผิด
เขาอยู่ต่างประเทศด้วยเหรอ
ใช่ครับเขา
โอ้
แต่งเพลงจากต่างประเทศลงขายเลย
โอ้สุดยอดมาก
เหมือนไปทำงานนะครับ
เขียนเพลงดีนะเนี่ยเพลงนี้ผมเอาตรงๆก็ยังคือตอนนี้เพลงยังไม่ได้ปล่อยเนาะ
ครับ
ได้ฟังแค่ teaser ตั้งแต่วันแรกที่ออกมาเลยนะตั้งแต่ที่ค่ายปล่อยนะครับผมติดตามอยู่นะครับเข้าไปฟังก็รู้สึกว่าเฮ้ยโหเพลงมาดีเลยเนี่ยก่อนหน้านี้มีบาสธินกรเคยมาเจอกันแล้วนะครับมาเจอกัน 2-3 ครั้งแล้วนะบาสธินกรมาโปรโมทเพลงอยู่เรื่อยๆนะครับก็อยู่คอนเทนเนอร์รู้สึกว่าบาสจะเป็นเบอร์1เพชรเป็นเบอร์2ไหม
ครับครับ ถูกต้องครับ
เพชรเป็นเบอร์
ครับเป็นเบอร์สองครับ
เพชรเป็นเบอร์2นะครับแล้วถ้าเกิดทุกคนได้ดูใน teaser จะเห็นว่ามี2พศอยู่ด้วยโอ้โห
ถูกต้องครับ เซอร์ไพรส์เลย
เอางี้ผมไม่คงจะใช้คำว่านักแสดงนำไม่ได้เพราะว่าท่านมาเทศนา ใช่ไหม
ครับ
คือคอนเซ็ปต์เป็นยังไงครับถึงได้พศมาร่วมงานซึ่งตอนนี้เขาป๊อปมากๆฮอตมากๆไปได้คิวอะไรมายังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ก็คือ ตอนแรกจะทำ MV แล้วก็พอถ่ายมาช่วงหนึ่งแล้วมัน อยากได้อะไรที่มัน มาเสริมให้เพลงมันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้คุยกับทางพี่แจ็ค
อืม อ่า
พี่แจ็คก็พี่แจ็คเป็นคนคิด โปรเจกต์นี้ครับ
ครับ
ว่าเฮ้ยถ้ามันมีฉากหนึ่งให้ท่านพระมหาทั้งสองเนี่ยมาเทศให้ตัวพระเอกได้ฟัง
อ่า
จนคิดได้หรือเลื่อมใสทำใจได้แล้วอยากไปบวชมันจะ
อืม
สมบูรณ์ขึ้น
อ๋อ
ก็เลยพี่แจ็คก็เลยได้ให้ทีมงานติดต่อไป
ติดต่อไปหา2พศเลย
โดยตรงเลยครับ
โอ้เหรอ
ครับ
คือมี connection ที่ดีต่อกันมาก่อนไหมพี่แจ็คกับพศหรือว่าติดต่อไปในเชิงแบบ การ ถ้าเป็นแบบก็เหมือนติดต่อรับงานอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่แจ็คเหมือน จะรู้จัก น่าจะเคยคุยกันกับเลขาท่านมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ได้แต่ว่ายังไม่ได้คุยเรื่องงานเรื่องอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เหมือนรู้จักกับเลขาส่วนตัวของพศทั้งสองคน ทั้งสององค์
ครับ
<laughs> โทษคน
<laughs>
พูดผิด สาธุสาธุครับ อย่าดราม่ากันนะครับคุณผู้ชมครับผม พังเผลอปากนะครับแต่ก็คือพศทั้งสองท่านเนี่ยก็มาในช่วงสั้นๆในช่วงหัวของเรื่องเท่านั้นเองใช่ไหมหรือว่าสอดแทรกอยู่ในตัว MV ทั้งหมดเลย
จะมีหัวและท้ายครับ
มีหัวและท้าย
แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่เข้ามาสอดแทรกมากครับเพราะว่า กลัวมันจะไม่สมควรเหมือนกันก็ให้มาในช่วงที่สอนอะไรอย่างเงี้ยครับกับสรุป
ครับผม
ครับ
โอ้โหถือว่าได้แม่เหล็กเลยนะเนี่ยมาดึงดูดแบบก็เหมาะกับชื่อเพลงและก็เนื้อหาของเพลงเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ย part ของดนตรีเนี่ยเพชรเป็นคนเรียบเรียงเองเลยไหมครับ
จริงๆดนตรีเนี่ยเป็นอาจารย์ดรีมยศดนัยครับ
อ๋ออาจารย์ดิมยุทธนัยผู้ทองใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
ทีมงานอ่างทองใช่ไหมที่เขาเรียกกันทีมอ่างทองปะ
ถูกต้องครับทีมอ่างทอง
ทีมอ่างทองนะฮะทีมอ่างมีใครบ้างนะอาจารย์ดรีมอาจารย์บีใช่ไหม
อาจารย์บีครับผม
แล้วก็อีกหลายๆคนนะฮะที่เป็นทีมงานเรียบเรียงเพลง
ครับ
เนี่ยโอ้ทีมอ่างทองนี่กำลังฮอตฮิตมากเลยนะตอนนี้
โอ้ งานยาวเลยครับ
งานเยอะเลยนะครับ แล้วติดต่อกันไปยังไงครับหรือรู้จักกันอยู่แล้วครับ
เยอะเลยครับ จริงๆพี่แจ็คเพลงกำมันฮักไปแล้วครับที่ได้ 3 ล้านวิว
อืม อืมอืม
พี่แจ็คก็ให้อาจารย์ดีมทำ
อ๋ออาจารย์ดีมทำ
ครับ
ก็มันหักไปแล้ว
ก็เลยอยากให้
ของบาสเนาะ
ถูกต้องครับ3 ล้านวิวเลย
3 ล้านวิวแล้วตอนนี้อยู่ที่3 ล้านใช่ไหมหรือว่าพุ่งไปอีก
กำลังพุ่งเหมือนกันครับยังไม่หยุดนะครับ
อืม ยังไม่หยุดโอ้ยตอนนี้ติดลมบนแล้วนะครับ
กำลังพุ่งเรื่อยๆเหมือนกัน ลมบนเลยฮะ
แล้วรับรองเนี่ยพอแพ้เป็นพระออกมาเนี่ยต้อง ปังแน่นอน
ครับก็หวังว่าให้มันที่สุด
ครับผมแล้วเป็นไงทำงานช่วงโควิดอย่างนี้ออนไลน์อย่างเดียวเลยเปล่า
ใช่ครับส่วนมากผมจะออนไลน์เลยครับ
ออนไลน์อย่างเดียว
มีเรียบเรียงแต่งเพลง
อืม
แล้วก็ไกด์นี่แหละครับ
อืม
งานหลักๆของผมเลย
ครับผม ทำมันไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเนาะช่วงนี้
ใช่ครับทำอะไรก็ยากไปหมดเลยครับ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวเขาก็เปิดประเทศแล้วครับเปิดประเทศแต่ภายในยังไม่เปิดนะ
<laughs>
<laughs> จะเปิดให้ข้างนอกเข้ามา
รอดูครับมันจะเป็นยังไงเราผมก็อยากรอดูเหมือนกันเนี่ย
เอาก็ลุ้นกัน1 พฤศจิกาครับรู้เรื่องครับรอดูซิว่าศิลปินอย่างพวกเราเนี่ยจะมีโอกาสได้ออกไปทำมาหากินอย่างเต็มที่หรือยัง
ครับผม <laughs> ครับ
นะ <laughs> ไหนจะเคอร์ฟิวไหนจะพรกฉุกเฉินไม่ปลดอะไรสักอย่างเลยแต่จะเปิดประเทศ
จะเปิดประเทศ
<laughs> งงดีเหมือนกัน
เออ
นะครับอ้าวโอเคครับช่วงท้ายๆแบบนี้ครับคุณเพชรฝากผลงานหน่อยครับอ้อนแฟนๆหน่อยครับผม
ผมฝากตัวเลยนะครับสำหรับท่านที่ดูอยู่นะครับ ว่าเพลงนี้ผมเป็นคนถ่ายทำด้วยตนเองกำกับด้วยตนเองด้วยนะครับ คืออยากให้มันออกมามีประโยชน์ที่สุดไม่ใช่เป็นเพลงที่อกหัก แบบฟูมฟายอย่างเดียว อยากให้มันมีประโยชน์ต่อบุคคลที่ดูมากที่สุดนะครับฝากด้วยนะครับ ให้ทุกคนติดตามครับขอบคุณครับ
นะครับ ไปกดติดตามเพจไว้เลย Container Record นะครับ หรือใน YouTube
Container Record
นะฮะ ใน YouTube ก็ไปกด follow กันไว้เลยนะครับ กดติดตามกดทีเดียวพอนะ ถ้ากด 2 ทีเดี๋ยวมันเลิกติดตามนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวไปกด 2 ทีไหมกดได้แล้ว 2 ทีเดี๋ยวมันเลิกติดตามนะคุณผู้ชม นะครับ มีของดีแน่นอนครับ
ครับผม
confirm ได้เลยสำหรับค่าย Container Record นะครับ
ครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณเพชรไดอารี่มาก ๆ ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอกาสหน้าเดี๋ยวมาเจอกันที่สตูดิโอนะ
ได้เลยครับพี่
ครับผม สวัสดีครับเพชรครับ
ครับผมสวัสดีครับ
น่าเสียดายครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ยังไม่มีซิงเกิลมาเปิดให้คุณผู้ชมรับฟังนะครับ แต่เรามีteaser สั้นๆ เท่านั้นเองนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเขาปล่อยมาเมื่อไหร่เราจัดให้แน่นอนครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นไปฟังเพลงกันก่อนเลยครับ
แพ้รบสงบสึกความหัก ลบมาพักเอาผ้าเหลืองห่มใจ
I love music.
คุณผู้ชม ตอนแรกกะจะให้ไปฟังเพลงนะครับ แต่พอดีเวลามันกระชั้นชิดเข้ามาจริง ๆ นะครับ หมดเวลาแล้วคุยกันเพลินเลยนะครับ เวลาได้สัมภาษณ์ศิลปินเนี่ยมันก็จะสนุกเนาะ มันมีเรื่องเล่าเรื่องคุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาอาจจะกินไปเยอะ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีเวลาเหลือให้คุณผู้ชมฟังเพลงในช่วงท้ายๆแบบนี้นะครับ แต่ผมปอเตโฮมต้องขออนุญาตล่ำลากันไปก่อนนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
I love music.